สวัสดีค่ะ I Me My Mine หาความสุขง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องวัยรักนักฝัน มีทั้งหมด 47 ตอน สามารถหาดูได้แล้วที่ iQIYI ออกฉายในปี 2020 เป็นแนวรักโรแมนติกและเรื่องราวธุรกิจ ดูจบแล้วรีวิวได้ ตอนแรกคาดหวังว่าเปิดเรื่องมาจะมีแต่ความรักหวานแหววกุ๊กกิ๊ก แต่พอเอาเข้าจริงๆ เนื้อเรื่องกลับเน้นหนักไปทางการแข่งขันธุรกิจไลฟ์สดขายสินค้า กว่าที่ความรักจะเริ่มหวานก็ปาไป EP ที่ 20 กว่าแล้ว อดใจรอกันนิดนึงนะ แต่ถึงแม้จะเป็นเรื่องธุรกิจแต่ก็ไม่ได้หนักจนทำให้หนังไม่สนุก เพราะเวลาที่มีอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามา เราจะคาดเดาไม่ออกว่าพระเอกกับนางเอกจะช่วยกันแก้ไขปัญหาไปในทิศทางไหน และปัญหาก็จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เลยทำให้หนังไม่น่าเบื่อ แถมยังแทรกความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอก และความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นๆเข้าไปได้อย่างลงตัว ไม่หนักเกินไปและไม่เลี่ยนจนเกินไป แต่ว่าขอตินิดนึงตรงที่เนื้อเรื่องบางจุด และเสื้อผ้าไม่ค่อย continue เท่าไหร่ ส่วนฉากโรแมนติก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เราว่าเรื่องนี้พี่วาหรือจอห์นนี่หวงของเราทำได้ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆ แต่เรื่องความโรแมนติกไม่น่าจะใช่สายของนางอยู่แล้ว อย่างพี่วานต้องบู๊แอคชั่น อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ ย้ำจ้า เรื่องย่อ เป็นเรื่องราวของต้วนหลันกับซีซี หนุ่มสาวสองคนเติบโตมาด้วยกันในบ้านหลังเดียวกัน เป็นคู่กัดที่รู้ใจกันมาก วันหนึ่งเขาและเธอจำเป็นต้องก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจอีคอมเมิร์ซไลฟ์สด ต้วนหลันและซีซีนับว่าเป็นมือใหม่ในวงการธุรกิจ พวกเขาต้องพบเจอความซับซ้อนและความยุ่งยากในการทำธุรกิจ แต่แม้ว่าจะเจอทั้งการหักหลังรวมถึงอุปสรรคต่างๆนานา เขาและเธอรวมถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคนั้นให้ผ่านพ้นไป ระหว่างทางความสัมพันธ์จากคู่กัดก็กลายเป็นคู่รักอย่างไม่รู้ตัว อุปสรรครักและอุปสรรคทางธุรกิจของเขาและเธอจะมีอะไรบ้าง ไปร่วมให้กำลังใจพวกเขากันใน วัยรักนักฝัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ